ไม่ต้องกู้ใช่ไหม
ไม่ต้องกู้ครับไม่ต้องกู้ครับ
ยืนยัน
ยืนยันครับ
เพื่อไทยโครงการนี้ไม่กู้
ไม่กู้ครับไม่กู้ครับ
เพื่อให้การออกพรบ กู้เงินดังกล่าวเป็นไปอย่างรอบคอบรัดกุมและไม่ขัดต่อหลักกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องการออกพระราชบัญญัติหรือพรบจะมีความโปร่งใส ภายใต้การตรวจสอบถ่วงดุลในระบบรัฐสภา
ภาษีจะเก็บได้เกินเป้าข้อที่หนึ่งประมาณครึ่งหนึ่ง
ถูกต้องครับ ประมาณครึ่งหนึ่ง
ข้อที่สองคือวงจรเศรษฐกิจจะทำให้การจัดเก็บภาษีเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ
ทั้งแวตทั้งนิติบุคคล
ใช่ครับ ทั้งแบบทั้งนิติบุคคล
เพราะเงินห้าแสนล้านก็ต้องคิดว่าจะหมุนกี่รอบ
ถูกต้องครับมันแล้วแต่มันแล้วแต่ทฤษฎีแล้วแต่ความสามารถในการ
บางคนก็บอกห้ารอบสิบรอบสิบสองรอบก็แล้วแต่
โอ้ยถ้าเกิดถ้าเกิดห้าหกรอบนี่ก็ได้ได้ได้ไปต้องสองแสนสามแสนล้านแล้วมั้งครับ
อ่ะ
เพราะเราตีไปแค่ประมาณสามรอบเท่านั้นแหละครับเต็มที่นะครับ
นี่ตีไว้สามรอบ
ครับตีไป conservative สอง สองจุดหกรอบเท่านั้นนะครับ
สองจุดหก รอบก็แปลว่ามันจะเกิดวงจร
ครับ
เราอันนี้ชาวบ้านทั่วๆไปเข้าใจก็คือมันซื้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 อ
ครับใช่ครับเพราะเพราะฉะนั้นตรงนี้มัน
วงจรเศรษฐกิจ
ผมไม่ได้ พูดกันคนละทางนะ
อ่า
ส่วนหนึ่งมาจากงบประมาณ
อืม
นะครับส่วนหนึ่งมาจากมาจากภาษีที่จะได้เก็บได้
ที่มันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติจากโครงการนี้
ถูกต้องครับใช่ครับ
ไม่ขึ้นภาษี
ไม่ขึ้นภาษีครับไม่มีการขึ้นภาษีครับ
แล้วขยายฐานภาษีคืออะไรที่เพื่อไทยพูด
ก็หมายความว่าอาจจะมีคนที่มีรายได้ดีขึ้นนะครับหรือว่ามันต้องมาจดแวตเพิ่ม
อืม อืม
จากการที่อยากจะเข้ามาอยู่ในรายการบ้าง
อันนี้คือประสิทธิภาพของการจัดเก็บ
ประสิทธิภาพของการจัดเก็บ
ไม่ได้เป็นการไปจัดเก็บเพิ่ม
ใช่ครับ ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับภาษีแวตก็เท่าเดิม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภาษีนิติบุคคลก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมไม่ได้เป็นเครื่องภาษี
ตัดงบ ไม่ขึ้นแน่ๆนะ
ไม่ขึ้นครับ
อ่า
ไม่ขึ้นครับ
ขณะเดียวกัน ตัดงบประมาณ เขาเรียกว่าถ้ามองในมุมหนึ่งก็คือตัดไขมัน
บริหารจัดการใช้ใช้คำว่าบริหารจัดการก็ก็คงต้องมีบ้างก็ขึ้นอยู่ว่าเศรษฐกิจที่มันหมุนไปแล้วเนี่ยภาษีแวตกับภาษีนิติบุคคลมันกลับมาได้มากน้อยขนาดไหนอย่างไรใช่ไหมครับสำนักนายกเองก็มีแสนล้านใช่ไหมถ้าเกิดถ้าเกิด
มีไหม มีไหม
อาจจะมาใช้สักสองสามหมื่นล้านก็เป็นส่วนหนึ่งกระทรวงการคลังเองก็มีทุนสำรองจ่ายที่สามารถเอามาใช้ได้ใช่ไหมครับอยู่ในอยู่ในวิสัยประมาณห้าหมื่นล้านนะครับไม่บริหารจัดการได้พวกพวกนี้ถือว่าเป็นเงิน ไม่ใช่ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่มาจากงบประมาณที่เราได้เพิ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกประมาณ สองแสนหกหมื่น กว่าล้าน สองแสนเจ็ดหมื่น ล้าน
ไม่ต้องกู้ใช่ไหม
ไม่ต้องกู้ครับไม่ต้องกู้ครับ
ยืนยัน
ยืนยันครับ
เพื่อไทยโครงการนี้ไม่กู้
ไม่กู้ครับไม่กู้ครับ
ในวันนี้คำตอบที่เป็นไปได้มากที่สุดในการดำเนินนโยบายนี้คือการออกพระราชบัญญัติเป็นวงเงิน ห้าแสน บาทซึ่งต้องผ่านกระบวนการการตีความของกฤษฎีกาเพื่อให้การออกพรบ กู้เงินดังกล่าวเป็นไปอย่างรอบคอบรัดกุมและไม่ขัดต่อหลักกฎหมาย ที่เกี่ยวข้อง การออกพระราชบัญญัติหรือพรบจะมีความโปร่งใส ภายใต้การตรวจสอบถ่วงดุลในระบบรัฐสภา และผมมั่นใจว่าในที่สุดแล้วจะได้รับการอนุมัติโดยรัฐสภาและเป็นไปตามมาตรา ห้าสิบสาม พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พระราชบัญญัติการกู้เงินดังกล่าวจะระบุวัตถุประสงค์ของการกู้เงิน ระยะเวลาในการกู้เงิน แผนงานหรือโครงการที่ใช้จ่ายเงินกู้ วงเงินที่อนุญาตให้ใช้จ่ายเงินกู้ และหน่วยงานของรัฐ ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบ การดำเนินแผนงานหรือโครงการที่ใช้จ่ายเงินกู้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตให้เป็นไปด้วยความชอบธรรมด้วยรัฐธรรมนูญและกฎหมาย